สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้เราก็จะมาทำเมนูต้มยำกุ้งรสชาติแบบจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดกันสักนิดหนึ่งครับผม รอชมครับผม โอเค ตอนนี้เราก็มาตัดหนวดกุ้งกันก่อนครับ หนวดมันยาวเอามันออกไป ตัวใหญ่ครับผม ซื้อมาประมาณครึ่งกิโลได้ครับ ต้มทีเดียวหมดเลย หนวดไม่สำคัญเอาออกไปก่อนเลย โกนหนวดให้กุ้งก่อนครับผม กุ้งอยู่ในทะเลไม่มีใบมีดโกนหนวด เราก็เลยต้องมาทำการโกนหนวดให้มันสักหน่อย กุ้งกำลัง กำลังกินเลยครับผม เนื้อสดๆกำลังเด้งเลยครับผม เดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปเตรียมเครื่องต้มยำกันต่อ ผมตอนนี้ก็จะมาทำการเตรียมเครื่องต้มยำกันก่อนนะเอาข่าก่อนครับผม ซอยข่ายิกๆก่อนครับผม อย่าซอยแรงครับ ต้องซอยยิกๆ
เอาขาออกมาซอยนะ
ถ้าถ้าซอยไม่ถึงข่าเดี๋ยวข่าออกมาซอยแทน <laughs> วันนี้ได้ข่าแก่มาด้วย โอ้โห มีด มีด มีดเลยวะเนี่ย โอ้โห ขนาดมีดคมๆเนี่ย ข่าแก่ไม่แก่สับแทบไม่เข้า เดี๋ยวเล่นนิ้วตัวเอง เอาให้หมด เออ นี่ครับ ข่าแก่รสชาติมันจะออกแบบกลิ่นหอมๆ อันนี้เศษมันใส่ไปไม่ได้ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเตรียมใบมะกรูดครับผม หนึ่งใบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที่เหลือทิ้งครับผม แล้วเราก็ ทำการซอยตะไคร้ต่อ เดี๋ยวตัดก่อน นี่มันมันมันมีกากเก่าอยู่ด้วย เราต้อง เราต้องเล่นแบบใหม่ๆ ทุบหน่อย ทุบหน่อย มากมากงา
ก็หักร่วง
อย่าดังมากนะครับ ดังมากไม่ได้ เดี๋ยวคนข้างล่างขึ้นมาบ่น ไม่รู้ใคร ซอยไปหนึ่งต้น อ่า ได้ครับ เครื่องต้มยำ อีกต้นหนึ่งแถมแถมแถมต้นนี้แถมครับผม ทุบหน่อย ตัดตะไคร้ ถ้าจะดี ถ้าจะ ถ้าจะ ถ้าจะกินแบบอร่อยจริงๆ ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดด้วยนะครับผม มันจะได้เท่ากัน ไม่งั้นถ้าเราตัดไปเท่ากันปุ๊บ เวลาทำต้มยำรสชาติมันจะไม่เท่ากัน อืม ตบสบายมะกรูดกระเด็นเลย อืม ลงไป มะเขือเทศหน่อยครับผม ปกติเขาก็ใส่ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบครับผม สีสัน ทำเองกินเอง โอ้ แต่ผมใส่สักหน่อย วันนี้อุตส่าห์ตั้งใจทำแบบเต็มสูบแล้ว แล้วก็จะมี อันนี้เขาเรียกอะไร ผักชีใบเลื่อยใช่ไหม
สายอีสานเรื่องนั้นสายอีสาน
อืม ผักชีใบเลื่อยครับผม ผมจะใช้อยู่ประมาณสองต้น แล้วที่เหลือเดี๋ยวก้านมัน ก้านมันผมจะไปปลูกไว้ต่อ โอ้ เก็บไว้ก่อน เสียดาย เอามาอีกต้น ต้นเล็กๆพอ อืม ที่เหลือเดี๋ยวเอาไปปลูกชำไว้ครับผม ได้กินแน่นอนครับผม อีกสามเดือน <laughs> แต่พวกนี้ชำแป๊บเดียวมันก็ขึ้นไวครับ อะไร เดี๋ยวเอาถ้วยใส่ก่อน คือ เครื่องเต็มแล้วครับผม ดูตรงนี้แล้วกัน ครับครับครับนี่ครับนี่ครับ แทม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  โอเคครับ แล้วเราก็จะมีเห็ดฟาง ปรุงกับพร้อมแล้วครับผม เดี๋ยวขาดไม่ได้เลยครับ หอมหัวใหญ่ใส่ไปสักนิดนึง มันเหลืออยู่ครับ ครับ ตอนนี้ก็จะมาเตรียมทำ อ่า เป็นคล้ายๆแบบน้ำพริกเผาครับผม ปิดแก๊สกันเลย น้ำมันพืชลงไปหน่อยครับผม ไม่ต้องใส่ ใส่พอประมาณ แวบ อืม อร่อยแน่นอนครับผม วันนี้จัดหนักจัดเต็ม
ดูยี่ห้ออะไรยังแกะฉลากออก
อ่า เราไม่ต้องไปซื้อน้ำพริกเผาครับทำเองครับผมยอมเสียเวลาหน่อยพริกป่นเรานี่แหละ ใส่ลงไปสัก ช้อนครึ่งครับผมประมาณช้อนครึ่งแล้วก็รอมันเดือดแล้วเราก็เอาออกเลย ไม่ยากทำง่ายๆ ครับผมตอนนี้ก็จะมาเริ่ม ขั้นตอนในการต้มยำกันเลยครับผมตอนนี้น้ำก็ ต้มไว้แล้ว รับรอง ซดน้ำอย่างเดียวก็อร่อยแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย อ่าตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วครับผม อ่า ขั้นตอนแรกเลยครับผม วันนี้ผมใส่มะเขือเทศก่อนมันจะผิดไหมเนี่ยต้มยำอ่าผมใส่มะเขือเทศก่อน
สุดใครสุดมัน
ใส่ไปหลายสูตรละ อยู่ที่ว่าทำแล้วกินได้หรือกินไม่ได้แค่นั้นเอง <laughs> ผมก็ตามด้วยข่าลงไปเลยครับผมอันนี้แบบขำๆกันสนุกสนานคลายเครียดครับ ข่าลงไปเลยครับผม ข่า ใบมะกรูด ลงไปเลย หอมใหญ่หอมใหญ่หอมใหญ่ ผมต้องการอ่า น้ำซุปให้มันหวานครับผมผมก็ใส่ลงไปสัก ที่ผมหั่นไว้ แล้วก็ตามด้วยข่า เอ้ยตะไคร้ดิโอ้ลิ้นพันกันแล้วนี่ พูดผิดพูดถูก อ้าวลงไปเลยตอนนี้เครื่องต้มยำก็ลงไปหมดแล้วครับผม อืม พริกครับผมพริกที่โขลกไว้ โขลกนะครับไม่ใช่ตำ ลงไปเลย อืมเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เลือกเอานะครับผมถ้าชอบเผ็ดมากก็ ตำลงไปเลยครับพริกหนึ่งกิโล ถ้าชอบเผ็ดน้อยก็พริกครึ่งกิโล ถ้าไม่เผ็ดเลยก็พริกสามขีดนะฮะอร่อยแน่นอน ล้างครกก่อนครับผมเขาบอกว่าน้ำล้างครกนี่อร่อย อืม ล้างครกก่อน ล้างครกก่อน ล้างครกเสร็จก็จะไปซักเสื้อผ้าต่อ เทลงไปเลย ของเราทำเองกินเองไม่ได้ทำให้ใครกินครับผม กุ้งลงไปเลยนะครับ โอ้วันนี้ มาเยอะอยู่ครับผมกุ้งตัวใหญ่ ชึกหนึ่งสอง สามสี่อ้าวลืม ลืมไปห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอ่ะคุณผ่านครับผมสิบแปดผ่านครับผม อ่ะเราก็จะมาใส่ ซอสก่อนครับผมซอสซอสเค็มแต่ดี แต่ถ้าซอสขี้เหนียวนี่เลิกคบเลยนะครับผมใส่เข้าไปเลย ช้อนหนึ่งก่อนปั๊บแม่ ซอสเค็มแต่ดีถ้าซอสขี้เหนียวคบไม่ได้ปิดฝาทิ้งไว้ก่อน อะโช รอ จนมันเดือดก่อนครับผมเดี๋ยวค่อย เอา น้ำพริกเผาลงค่อยไปปรุงรสชาติอีกทีหนึ่ง น้ำ แล้วก็ของเราเริ่มสุกได้ที่ครับผมเปิดฝาขึ้นมา แทงเลยครับแทงเลยครับหกสี่เอียว ลงไปครับผงนัวผงชูรสครับผม หนึ่งช้อนครึ่ง เพราะบ้านผมชอบกินแบบนัวๆลงไปเลยผงชูรสเสร็จก็ มาครับ อืม ตั้งแต่ อ่าเห็ดฟางครับผมเทลงไปเลยเห็ดฟาง เอ้ยใช่ป่ะเห็ดฟางดิใช่ป่ะเห็ดฟาง
ได้
เห็ดฟางกินแล้วตาฟางอย่าเป็นไก่ตาฟางนะจ๊ะ อืม นี่ครับอ่าเป็น พริกเผา ของเราเป็นพริกทอด พริกอะไรนะพริกป่นทอดอ่า
เออ
เดี๋ยวเราลงไปเลยแล้วกันเอาให้มันซึมเข้าไปในเนื้อเลยครับผมราดลงไป อืม เพราะช่วงนี้สปอนเซอร์ไม่เข้าครับ เลยต้องทำเองทำแบบบานๆก่อน อืม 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 รอแป๊บหนึ่งครับผม เอาเพิ่มอีกหน่อยเพิ่มอีกหน่อยเดี๋ยวมันไม่แหลม อืม โอ้รสชาติอร่อยแน่นอนวันนี้อ่ะใส่หมดไปเลย ไม่ต้องเสียดายครับ ใส่หมดไปเลยดีกว่ารู้เรื่องรู้ราวไปเลย อืออร่อยครับตรงนี้แหละตรงที่ใส่หมดนี่แหละถ้าใส่ไม่หมดไม่อร่อยอ่าลงไป อืม ปิดฝาไว้รอสักครู่ครับผมให้มันเดือด ปิดฝาไว้สักครู่ อ่าที่เหลือแล้วก็เตรียมพระเอกไว้ในงานแล้วครับผมก็จะมี น้ำปลาตาไส้ตัน ตอนนี้จะหมดแล้วครับผมสปอนเซอร์รีบเข้าด่วนไม่มีตังค์ซื้อเดี๋ยวไม่มีทำรายการต่ออ่าน้ำมะนาวครับมะนาวขนมาให้หมดเลยครับใครอยากเป็นสปอนเซอร์มะนาวเอาต้นมาด้วยได้ยิ่งดี จัดมา อือหือน้ำมะนาว เปรี้ยวเปรี้ยวหรือหวานวะเนี่ย น่าจะเป็นมะนาวหวานหรือเปล่า อือหือ เข้มข้นครับผมขาดไม่ได้เลยครับต้มยำน้ำข้น คาร์เนชั่นครับผมจัดมาด่วนเลยสปอนเซอร์สักสี่ห้าลัง ตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือดก่อนสักครู่นึงครับผม เริ่มเดือดแล้วครับผม เริ่มปิดๆแล้ว สีสันก็จะประมาณนี้เห็นป่ะน้ำมันขึ้น
ใช่
ถ้ารอเดือดขึ้นเลย เบาแก๊สหน่อยครับผม มันเริ่มร้อนแล้วไม่ให้หรอก ไม่ใช่หม้อร้อนนะเราเนี่ยร้อน เบาหน่อย มาแรงเลยแก๊สที่นี่ เบาไม่ถูก อันเล็กลงอีกหน่อยลงอีกหน่อยลงอีกหน่อย เออประมาณนี้ รสชาติจะได้ไม่เสียรสชาติผม อ่าเริ่มขึ้นแล้วครับผม เอาออนอีกหน่อย เดี๋ยวไฟแบบลีๆครับผมเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาว ไม่งั้นความเปรี้ยวมันจะ ทำให้เสียรสชาติเข้าไปอ่าน้ำปลาลงเลย อือหือ
วันนี้เปล่า
เจ๋วเลย
ปลา
แหลมเลยสักขวดนู้น ชิมก่อนครับผมเดี๋ยวเพิ่งใส่น้ำมะนาวเพราะเราไม่รู้เมื่อกี้เราใส่เกลือเข้าไปแล้ว นะ น้ำมันเริ่มขึ้นเลยทันทีเลยปะ จริงป่ะ เนี่ย
เออว่ะ
เดี๋ยวเราใส่ นมสดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นทันทีเดี๋ยวเราชิมก่อนซิมเบิงซิมเบิง
นมสดได้ นมโคโยตี้ได้
อืมอืม
แล้วใส่นมโคโยตี้เป็นไง
แหลมเลยใส่นมโคโยตี้ เอาเพิ่มอีกหน่อยครับผม กำลังดีเลย น้ำมันเริ่มขึ้นเลยครับผมนี่ครับความมันเดี๋ยวเรา จะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวเราตอนที่เราปรุงรสชาติก่อนเป็นไงขึ้นไหม ขึ้นฟอดเลยไหม นี่ ต้มยำนี่เป็นแบบนี้แหละนี่รสชาติแบบแหลมๆเลย ปรุงครับผม ตัวบักเอฟครับผม อืมซิมเบิงซิมเบิง ชิมบ่อยแล้วเกินสงสัยใช้ชิมแทนข้าวแล้วล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ใส่ไปก่อนครับสี่ช้อน เดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวรู้จักแน่นอนว่ากินได้หรือกินไม่ได้ <laughs> ชิมดูอีกรอบ โอ้รสชาติได้ใจเลย ขาดเปรี้ยวอีกนิด ต้มยำกุ้งมันต้องเปรี้ยวๆ เดี๋ยวเราใส่อีกช้อนหนึ่งมาดู ดูอ่ะสองช้อนเลยกัน เดี๋ยวเลย วันนี้อร่อยไม่บอกใครเลย อืมเอาหมดเลยเสียดาย มะนาวเราเยอะ เอาหมดแล้วมะนาวโอ้โหรสชาติได้ใจเลย แลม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  เดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่ใส่นมครับผมรอสักครู่หนึ่ง เราก็เริ่มได้ที่แล้วครับผม ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่นมนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาชิมดูก่อนครับ รอบหนึ่ง กินเห็ดก่อนกุ้งตัวมันใหญ่แกะไม่ไหวไม่มีคนแกะให้ขาดคนแกะ อืม อืม โอ้โหรสชาติเขาสุดยอดเลย อันช้อน เดี๋ยวเราจะใส่นม ลงไปเลยเดี๋ยวเราเบาแก๊สก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวไข่มันจะขึ้นครับผม ปิดแก๊สแล้วครับผม อ่าตอนนี้เราก็ราดนม ลงไปแล้ว เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลองดู นี่ครับ เป็นไง ซูมเข้ามาใกล้ๆ เลื่อนกล้องมาใกล้ๆเลย อืมสีสันเราก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นไง แหลมไหมตอนนี้ก็เราก็เตรียม ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักชีลงไปด้วยเราก็จะใส่ลงไปเลยครับผม อืมกลิ่นพอใส่ผักชีลงไปปุ๊บกลิ่นเริ่มหอมทันทีเลย อืมนี่ครับประมาณนี้เลย